พาน้องภูผา น้องภูผาได้บัตรมาแล้วนะครับ บัตรของเด็กนี่เลย โอ้
เดินทาง
รถไฟจะไปหรือยัง
Oh my god! เฮ้ย รถไฟตกน้ำ
เลี้ยวโค้งได้ด้วย มีรถอะไรอ่ะรถบดเหรอ นั่นรถอะไรอ่ะ รถสร้างทางรถไฟเหรอ
ใช่ รถคันนี้ เอ้า ทำไมรถหรูมันแรงไฟไม่ได้ไม่มีพระบสองคัน มีพระบสองคัน อุ้ย
น้องภูผาถึงสถานีกรุงธนบุรีแล้วนะครับ ภูผาครับ พาน้องภูผา ไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ไปแล้วคันนู้นไปแล้ว โอ้โหรถไฟฟ้ามาแล้วครับ เราจะไปขึ้นรถไฟฟ้ากันแล้วนะครับ ภูผามายืนดูรถไฟฟ้าก่อนไหม ยืนดูรถไฟฟ้าก่อนไหม ขารอรถไฟฟ้ามายัง แล้วอยู่รถไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวนั่งข้างหน้าเลยนะ ถูกเปล่า ยืนดูข้างหน้าเลยได้ไหม โอ้รถไฟฟ้าจะมาแล้วครับสายสีทองนะครับอันเนี้ย รถไฟฟ้าสายสีทองอันนี้เราขึ้นจากสถานี ที่ไอคอนสยามนะครับ
เดี๋ยวรอดูตรงนี้
ไปเลยไหมไปซื้อตั๋วเลยไหม
ไปเลยไปขึ้นรถกัน
ไปซื้อตั๋วเลยไหม
นี่เสียง
ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าเลยไหม
มันมาอาจังออกจากไทยแล้ว
ไปเมื่อไหร่น้องขึ้นป่ะ
ตกตัวแล้ว ออกแล้ว
รถไฟฟ้าจะมาแล้วนะ
เร็วเร็วเข้า
เราจะไปไหน
ใช่ไหม
ใช่รู้ได้ไง
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีไหน สีเหลืองก็คือคุณอยู่ที่นี่นะครับรถไฟฟ้าสายสีทอง
ทองอ่ะ
เราอยู่ที่เจริญนคร
ฮัลโหล
ไปเลยไหมซื้อตั๋วเลยไหม ไปซื้อตั๋วกันเลย
ไฟออกแล้ว ไฟออก
นี่ก็ได้ค่ะพ่อ
อ้าวน้องภูผาได้บัตรมาแล้วนะครับ บัตรของเด็กนี่เลย โอ้โหบัตรของเด็กได้มาแล้วไหนชูให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว โอ้บัตรของเด็ก มาแล้วครับไป
ไปแล้วเข้า
เราต้องทำ
เร็วเข้า
พ่อต้องแตะของพ่ออันบนนี่ของลูก แตะได้แล้วลูกจะทำไง
ไปเลย แต่ตรงข้างบนนี้แตะข้างสีเหลืองนี่ข้างบน
แล้วลูกจะเข้าไง
แตะ เจไปเลย แตะก็ไปกับลูกได้เลย ไปแล้วไป กรุงธนก็ขึ้นทางนี้ อุ้มเปล่า ต้องอุ้มหรือเปล่า
แม่ถือให้ค่ะ
เดินไหวไหมปวดขาเปล่า
นิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
โหเก่งจังเลย น้องภูผาเก่งจังเลย
ยอดมากถึงแล้วค่ะ เร็วค่ะเดี๋ยวรถไฟมานะคะ Let's go
โอ้มาแล้วรถไฟจะมาแล้วเป็นรถไฟรางเลย รอตรงนี้ได้ไง ผาครับดูรางรถไฟนู่นเร็ว โอ้รางรถไฟมันเป็นรางคู่เลยนะ อันนี้เป็นรถไฟแบบใช้ล้อยางด้วยอ่ะใช้ล้อยางวิ่งไปอ่ะที่ผู้ผ่าดูมาใช่ไหม ใช่ไหมครับ เดี๋ยวรถไฟมาแล้วนะ
จับมือคุณแม่ค่ะมา
รถไฟมาแล้วนู่นภูผาทางนู้นอุ้มเร็วให้แม่อุ้มดูเร็ว รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้วนะครับ น้องภูผา
ไม่ไหนกันเลยดีใจปะ
อยู่ทางนี้แหละเพราะว่าจะได้อยู่หัวรถไฟนะ
มาแล้ว
ภูผาดูบันไดเลื่อนสูงเลยอะทางนู้นน่ะไอคอนสยามอะ บันไดเลื่อนสีทองยาวมาก ยาวมากเลยไหม โอ้ยรถไฟมาแล้วเหรอ มาแล้ว
มากเลยอ่ะ
ภูผากลัวเปล่า กลัวเปล่า
ไม่กลัว
อันนี้มันเป็นของเด็กใช่ไหม มาแล้ว รถไฟมาแล้ว
นั่งหน้าเลยนะพ่อนะ
รถไฟข้างหน้าเลย
ที่ต่อกลัวน่ะ ว้าว
ไปเลยน้องภูผาเชิญ
ไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปนี่นาย บอกไม่มีคนดู
ไปยืนตรงนู้นเลย
เนี่ย บอกแล้ว ที่บอกไม่มีคนดู
ไม่มีคนอยู่อ่ะ โอเคไหมอ่ะดูเลย
บอกแล้วไม่มีคนดู
โอเค น้องอยู่คนเดียวเลย
โอ
โอเคไห้ม
เดินทาง
รถไฟจะไปหรือยัง
จะไปแล้ว
ชอบไหม
รถไฟไปแล้วนะจับไว้ดีๆด้วย
ว้า
โอ้ซิ่งแรงเลย
กลัวไหม กลัวไหม
รถไฟซิ่งแรงเลย
แรงมากเลยนะ จับไปนะ
เออ
สุดยอดเลยปะ
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยทำไมทิ้งแรงจังเลยอ่ะเอ้ยเอ้ย
นั่งเลย เนี่ยนั่งพื้นเรืองยองอ่ะ ได้ ไปเลยรถไฟไปแล้ว ปูนปูน ภูผามีบ้านสวยด้วยอ่ะ
ไม่มาสวย
มาอีกแล้วอีกคันหนึ่งมาตรงนู้นแล้ว
โอ้ my god
ไม่จับ
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว
ทำไมมัน
ซิ่งแรงไหม
ทำไมมีเส้นทางมัน
อันนี้ล้อยางมันจะวิ่งตรงนี้เลยเนี่ยล้อยางวิ่งข้างบนนี้เลยอ่ะ ล้อยางมันจะวิ่งข้างบนได้เลยอ่ะ
จับไว้นะ
ดูผ่าดูตึกสิข้างบนนู้นน่ะ โอ้ย สูงมากเลย
ไม่ปล่อยมือนะ
จับไว้เร็วจับไว้เดี๋ยว เข้าโค้งแล้ว รถไฟเข้าโค้งแล้วไปแล้วรถไฟไปแล้ว โค้งตัวเอสเลยเนี่ย โอ้ใช่โค้งไปมาเลยเนี่ย
ทำไมเส้นเนี้ย อ๋อ
ครับ
รถไฟคันนี้ เส้นเนี้ย
มันเป็นสะพานหรือเปล่า
มันเป็นสะพาน
อ๋อเป็น BTS เหมือนกัน BTS เส้นนู้นภูผานั่งแล้วไง ตรงนู้นอ่ะ
รถไฟสลับรางลูกรถไฟสลับรางข้างหน้าค่ะ
ไปแล้วครับรถไฟไปแล้วครับนี่ดูนี่ดู จอชิคชาก้า
เฮ้ย รถไฟตกน้ำ
ใช่ค่ะ
เลี้ยวโค้งได้ด้วย
เยี่ยมเลยไหม
มีรถอะไรอ่ะรถบดเหรอ นั่นรถอะไรอ่ะ
ใช่
รถสร้างทางรถไฟเหรอ
ใช่ใช่ใช่ รถคันนี้เอ้า ทำไมรถหรูมันรางไฟได้ไงอ่ะ
ไหนอันนั้นเหรอ
ใช่ใช่
นี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องลงแล้วสุดแล้ว เราอยู่ตรงกลาง มันมีแค่3สถานี
แล้วเดี๋ยวเรากลับเหรอ
ใช่
เฮ้ย คันนี้
อ๋อแต่ขึ้นกี่ครั้งก็ได้
เฮ้ยมีคันนึงชน ขวาเดียว
พ่อต้องขึ้นไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วนั่งทางนี้กลับได้ไหมไม่ได้
ก็เดี๋ยวนั่งกลับก็เดี๋ยวลงเนี้ยแหละเราก็ข้ามไปฝั่ง ไปแล้ว
มาสุดแล้วเรานั่งกลับได้ไหม
นี่ไปเราไปต่อกัน
ไปที่
ภูผาเดี๋ยวรอคนลงก่อน รอคนลงก่อน
Attention all remaining passengers, please exit.